นั่นนั่น
ไหน
นั่น
นี่นะ
เอ๊ะหมกเล่อะ
สวัสดีครับผม อยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็พาทุกคนมาจมตุงนะครับ <laughs> ไม่จริงๆผมก็จะมาหาแมงดากันนะครับ ช่วงนี้แมงดาลงนะ ก็มีคนมาด้วยนะครับ เนี่ยมาใต้คลิปว่าแมงดา <laughs> อันได้มาไหม
ไม่วันนี้
มาเลย
ไม่เลย ไม่เลวนะ
แล้วว่าเราลงกันจัง
แต่ว่าพอได้ก็เอาตัวที่ตัว
วันนี้ไม่เลยนะ
ไม่ มันลงไม่มากันเลย ลงอะฮะ
นี่ว่าเลยว่าก็ได้ด้วย
ว่าทื่อเลย
อ๋อ
ว่าทื่อ เอาวันดูตรงน้อยดูได้เป็นยี่สิบ วางนู่นแต่วางอง วางดี
เฮ้
ก้องนะเรียงแต่เล็กไอ้ก้องมันพูดไม่กันเลย
อ๋อ
ใกล้แต่เล็กวิ่งงานนะ กัน
เห็นก็ว่าได้เราลองมาเลยเพื่อนยังมั้ง
เล่นเลยวันก่อนตรงนี้กันเลยแต่ว่าทื่อ
ไม่ได้เรื่องอ่ะ ก็ผมไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ ก็เดี๋ยวผมลองเดินนะเล่นเล่นดู มันต้องมีมั่งแหละ ถ้าก็หากันได้นะครับมันต้องมีตัว ก็หากินกันแบบบ้านๆนะ <laughs> ก็คนตกกลางคืนนะครับแมงดาก็เลยมาลงในหน้ามาวางไข่นะครับ คนก็มากันเล่นว่าได้20-50 ตัวนะ <laughs> โอเคนะครับเราตัดไปตอนที่ ผมปอบลังไข่แมงดาเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรมากเลย <laughs> หาไม่เจอที่นะเดี๋ยวพอเจอแมงดานะครับเดี๋ยวผมจะกดใต้อีกทีนะ หน้ากองเจอแล้วนะครับนุ แกเจอแล้วนะครับหน้ากอง <laughs> ก็เดี๋ยวผมลองหาแถวนี้ก่อนนะ แสดงว่ามีจริงนะครับ น้ำมากจังตรงนี้ น้ำก็ก้อนด้วยนะ ไปหาที่น้ำใสๆว่านะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมเจอไก่แล้วนะ อยู่ตรงนั้นนะครับ หาแม่มันก่อนนะครับ เล่ไม่เห็น บอกปอวะนี่ปออยู่ไหนอะ เฮ้ย ปอกันนะกอง่ายไปไหนหมดนี่ หาเองก็ได้วะ ไม่เห็นแม่มันนะครับ อีวมก็กลัวอีหาไม่พบนะครับ ป้า ป้า อยากปอมาเดียวนะมาช่วยหาวะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่เห็นตัวมันนะครับผมก็ไม่กล้า จะแบบว่าอุ้มนะครับกลัวจับไม่ติด ก็อยากพอมาช่วย หาช่วยอุ้มก่อนนะ ก็เห็นไก่เดียวนะครับนี่ แต่ว่าไม่เห็นตัวแม่ มันหายไปไหน หรือว่าอยู่บริเวณกว้าง ต่อยต่อยต่อย ก็รอพอมาก่อนนะครับ เจอลังแล้วนะแต่ว่ายังไม่เจอแม่นะครับ เราว่าแม่แมงดานะครับ ลังไม่ค่อยสำคัญ <laughs> สำคัญนั่นแหละสำคัญในการดูนะครับเพราะว่าเราใช้แมงดาได้ต่อเราเห็นลังมันนะครับ แม่มันหายไปไหนวะ ปอบลังมันว่าแต่ว่าไม่เห็นแม่มัน <coughs> ก็ตอนนี้บรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับ เย็นมากเลย เราเคยโจปัดตรงนี้เป็นนั่นเลย
ก็โทรหาเลย
ตรงนี้หน้าว่ามันตกใจไปซะเนี่ยถ้าว่า
ไม่ก่อน
หาไม่พบมือ ใต้ลังก็ไม่มีตัว
อยู่ตามทายานเลย
เนี่ยตรงได้ก่อหญ้าก็ก่อหญ้าเนี่ย ในกลางๆก็ไม่มี เห็นไหม
ไม่เรื่องเดียว ตัวมันอยู่ไกลอ่ะ ดูหน้ากล้องเอาแค่มาเดียว
ไม่เห็นมือ
มีกองกดลังลาว
อืม
ไม่ได้โทษ นั่นนั่น ไหนไม่ถูก มาเนี่ยนี่ล่ะก็
ไม่เรียกว่าปีเลย
เออ แสดงว่าเตือน
อืม
โอ้ไม่งั้นเล็กมา เตือนหลังหน้าเลย หลังเลือดเติบนะบอก บิงเนี่ยน่าเลื่อยอยู่มั่งเลย
บิงนี่อย่างเลยเนี่ย
เออรอกบิง
ช่วยเราดี
ยังไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลยมันเตือนหลังนั้นแต่ว่าจังเลยรวยก็
อืม ตรงนี้เลยปัด
เออ
กว้างจังปัดกว้างจังตรงนั้น
มันเตือน
อืม
อย่างยังขึ้นมัน ว่าบอดตักลัง พุ่งกันลันเป็นเศษ มาถึง น่าอย่างด้วยนี่เลย
เลยเนี่ยบิงนี่
อันนั้น
นั่นนะ
เอ็ดหมดเลยอ่ะ
อ่า อยู่แถวนี้จริง
เหยียบแหลมแท้ๆแหละ
<laughs>
ไม่ตัวแรกมือ ลุกอยู่ได้
จุกอยู่แต่ไหนนะ
พี่มือบาตัวแต่เด้ง
ได้เลย
ไปเรา
ต้องใจ
นอน
ว่าแต่วาดกันหนูนะ
อยู่ว่า
ไม่
หนามเดือดตายก็ไม่มีผล
เอาไป มาที่พอ หากันต่อนะครับได้มาแล้วหนึ่งตัว ต้องใจตอดกลวมนะครับแล้วก็ปัดปัดมันจะขึ้นมานะ <laughs> จัดไปได้หนึ่งแต้ม ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็กลับบ้านมาแล้วนะ ก็หาอยู่ครึ่งวันนะครับก็ไม่เจอลังเลยนะผมเจอแค่ลังเดียวนะครับ แล้วก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับวันนี้ <laughs> นี่นะ พอกล้องผมก็ไม่เจอเลยนะครับผมเจออยู่คนเดียวนะลังเดียวนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ กว่าจะได้นะครับก็ต้องใช้วิธีการเอาแอ้ตอนนะครับ แล้วก็ปัดให้มันขึ้นมานะ หรือว่า ยำที่เราตอนแรกไปนะครับก็ให้มันขึ้นมาจาก ดินนะครับ ก็ได้มาหนึ่งตัวนะ ถ้าไม่ได้ปลาเอ๊ไปก็คือว่าตัวนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเห็นนั้น ผมเห็นลังมันแต่ว่าไม่เห็นตัวนะครับ ก็เลย ต้องใช้วิธีการว่านเอแล้วก็ยำหญ้านะครับให้มันขึ้นมานะ ก็ได้ตัวนะครับ <laughs> สุดยอดเลยนะก็เป็นการน่ากินแบบบ้านๆนะครับ ก็แมงดานี่เอามาตำน้ำพริกได้นะครับ กลิ่นก็จะชุ่นเลยนะ ให้เห็นแก่ๆเลย <laughs> สวยนะครับ ก็1 ปีมี1ครั้งนะครับฤดูกาลหน้าแมงดานะ บางปีก็ไม่มีนะครับ ปีนี้ถือว่ามีน้อยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อนนะยังไม่เอาตำน้ำพริกก่อนนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็เจอกันใหม่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ